จ๋า
เรื่องอ้อมกอดสาริกานี่ จริง ๆ แล้วองค์ชายวีรชน จะถือมนต์คาถาสาริกาลิ้นทองย้อนกลับ จนให้ได้เป็นบ้าเบี้ยเสียขา และเนตรวิไลก็สิคืนความทรงจำกลับไปหาอามาตย์ทรงคุณ แต่หากพี่เฮ็ดเยี่ยงนั้น แฟนคลับของเขาต้องด่ามาแท้อยังแน่นอน
จริง ๆ ด้วยนะเพคะเสด็จพี่
ถ้าเฮาสองคนบ่ได้คู่กัน หน้าเวทีนี่ นอนบ่หลับอย่างแน่นอน มิฉะนั้นคาถาสาริกาลิ้นทอง ขออยู่ในโตเนตรวิไลตลอดไปเด้อว่าละฮะ
จังใดก็อยู่อยู่แล้วล่ะเพคะเสด็จพี่เพราะว่าหม่อมฉันก็ฮักพระองค์อยู่แล้วนะเพคะ
หันหัก
องค์ชายนก
หันหักองค์ชายนกอีเด็กกะหอมแก้มเทียหนึงได้บ่ล่ะ
เอาไหนๆก็ไหนๆละ
ฮะ
เอานับก่อนนับก่อนเอามาเสกนับ
หม่อมฉันหอมหลายเทื่อแล้ว
ใช่
มูนี่หม่อมฉันขออนุญาต หอม
โอ้
หูเพิ่นจะกัดหูเพิ่น
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดให้มันถูกต้อง
อย่าหันหน้ามา
อันนี้เขาเรียกว่าอุบัติ